แม่
อ๋อเปล่าพ่อไม่ได้เล่นพนันเรากำลังทำรายงานเรื่องลัทธิเต๋ากันอยู่อะ
โกหกนั้นตายตกนรก
อ๋อเปล่าพ่อไอ้ป๊อตมันได้ลังอยู่
มาซวยฉันอีก
ฮะ พ่อจะไปเที่ยวเหรอ อ่าเอางี้พ่อจะไปชุมพรหาดใหญ่หรือไปสระบุรีดีพ่อ
เกมเศรษฐีไม่ใช่แผนที่
ฮะ ไม่ไป โอ้โห แล้วพ่อไปที่ไหนอ่ะ
งั้นไปขอนแก่นบ้านฉันกันแล้วกันพ่อฉันทำโฮมสเตย์
ไปขอนแก่นเลยพ่อบ้านหลังมันมีโฮมสเตย์
เออ
พ่อพี่หลังทำโฮมสเตย์ด้วยเหรอครับ
เออยังไม่ได้ทำหรอกแต่จะโทรไปบอกให้ทำเดี๋ยวนี้
มีบ้านพ่อใครทำโฮมสเตย์บ้าง
อ๋อพ่อผมไม่ได้อยู่เมืองไทยเลย
พ่อฉันอยู่จาเมกาว่ะ
พ่อฉันเป็นใครยังไม่รู้เลย
พี่ป๊อด พี่ป๊อดไม่รู้จริงๆเหรอว่าพ่อพี่เป็นใครอ่ะ
เออเกมเศรษฐีนี่สนุกจังเลยนะเล่นต่อดีกว่าปะ
ยังครับ พี่ป๊อดยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยนะครับ
คือไม่ใช่ว่าป๊อตเขาไม่รู้ว่าพ่อเขาเป็นใครแต่เขาจำไม่ได้เฉย
เล่นต่อดีกว่ามะ
ๆเอาเอาเอาตาใครแล้วเนี่ย
พี่พีทพี่พีทป๊อตอยู่ไหม
อ๋อพี่ให้ไปส่งเสื้อชั้นสองอ่ะแล้วมีอะไรทำไมต้องทำท่าตกใจขนาดนี้ด้วยล่ะ
มียากุซ่ามาหาป๊อตอ่ะสงสัยไม่มีเรื่องกันมานัดว่ามันเอาป๊อตตายแน่
ๆเฮ้ยแล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นยากุซ่า
ๆก็แต่งตัวแปลกๆใส่สูทขาวๆนะแถมท่าทางป๋าๆอีกอ่ะอย่างนี้มันยากุซ่าชัดๆอ่ะแล้วพี่พาดีก็ไม่อยู่พี่พีทจะทำยังไงอ่ะ
เออใส่สูทสีขาว
ใช่ครับ
ท่าทางป๋าป๋า
ใช่เลยครับพี่พีทดูก็รู้ว่าไม่มีทางเป็นคนดีแน่
ๆเฮ้ยไม่มั้งเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะ
ๆไม่มีทางหรอกถ้าพี่พีทเห็นนะพี่พีทต้องคิดเหมือนผม
นี่พูดถึงใครกันอยู่เหรอ
คือไอ้ปืนแฟดโน้นนะครับมันต้องเป็นโจรแน่ๆเลยนะ แต่ว่าสำหรับคุณพี่เนี่ยนัดว่านะดูยังไงคุณพี่ก็ดูเป็นคนดีครับมีเมตตามากๆเลยครับ
เออ โทษนะ
คะ
เคยเห็นคนในรูปนี้ไหม
ไม่เคยเห็นค่ะใครเหรอคะ
ทางไงก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยดูน่ากลัวจริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยอย่างเงี้ยเราต้องห้ามป๊อตออกไปไหนเป็นเด็ดขาดเลยนะเพื่อความปลอดภัยของป๊อตอ่ะ ไปทำในท่าไหนทำไมยากุซ่าถึงมาตาม
ส่งผ้าเรียบร้อยแล้วครับพี่พีท
เฮ้ย
ที่ไหนป๊อตไปก่อนนะ
อย่าเพิ่งไปป๊อด
ทำไมอ่ะ
มียากุซ่ามาตามหาป๊อดสิอย่าออกไปนะตอนนี้มันอันตราย
ยากุซ่า
เออ
โอ้โหอยากเจอพอดี
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปจะไปเจอมันทำไมมันโหดจะตาย
โหดมาก
เออ
ยิ่งโหดยิ่งชอบเลย
ไปไปทำไม
เอาก็ฉันอยากไปอ่ะ
ก็บอกว่าไม่ให้
กลับมาแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งไป
กลับมาทำไมเหรอครับ
เออเมื่อกี้นี่ลืมรูปอ่ะ
เอารูปเอาไปเลยค่ะ
ใจมาก แล้วนี่เล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
อ๋อคือเขาเป็นเป็นน้องชายของผมเองนะครับเขาขี้อายนะฮะจะอายอะไรกันนักหนาพี่เขาแค่มาเอารูปคืนเอง
ไหนไหนไหนขอขอดูหน่อย
อย่าดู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 เลยค่ะคือน้องเขาขี้อายมากเลยนะคะครั้งสุดท้ายที่เขาเจอคนแปลกหน้าเนี่ยเขาช็อกน้ำลายฟูมปากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอากลับห้องเอากลับห้องเอากลับห้อง
ได้ได้
เอากลับห้อง
หายใจไม่ออก
เห็นไหมคะ อุ้ยดูสิคะว่าเขานี่นะคะอายจนหายใจไม่ออกเลยล่ะค่ะ
ทำไมเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยยากุซ่า
สวยแล้ว
นี่ จำพ่อได้ไหมลูก
พ่อ
พ่อ ลูกรักโอ้โห พ่อตามหาตั้งนานเนี่ยมาอยู่นี่เองอ่ะโอ้โหลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะนี่ไปยอมให้เขากอดได้ยังไงอ่ะรู้เหรอว่าเขาเป็นพ่อเราจริงๆอ่ะ
ไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้ามีพ่อเป็นยากุซ่าก็เท่ดีนะ
แล้วนี่ลูกสบายดีใช่ไหม จุ๋มจิ๋ม
จุ๋มจิ๋ม ใครจุ๋มจิ๋ม
ลูกพ่อไง
สวยแล้วคุณบ้านี่หว่า
หมายพ่อก่อนสิ
ใจเย็นเดี๋ยวนะคะใจเย็น
นะครับ จะเก็บข้าวของมาอยู่กับพ่อก็ไม่ล่ำลากันสักคำเลยนะ
ก็ไม่อยากให้เอิกกระเลิกอะ แต่ก็เขียนจดหมายทิ้งไว้แล้วนี่
แต่นายจ่าหน้าซองจดหมายว่านี้แต่ฉันเลยไม่รู้ว่าหมายถึงพีทหรือนัทกันแน่
จะเขียนให้ใครก็ได้ทั้งนั้นน่ะก็เปิดเปิดอ่านไปเถอะ
เปิดอ่านกันแล้ว
แล้ว พี่พีทร้องไห้ไหมอ่ะ
ไม่มีใครอ่านออกเลยลายมือยังกับไก่เคีย
เดี๋ยวพ่อฉันจะมารับไปอยู่ด้วยอ่ะ นายก็ ดูแลพี่พีทดีๆนะ
โชคดีนะป๊อต
จุ๋มจิ๋ม คิดถึงจังเลย รอนานไหมจ๊ะ
ป้าเป็นใครครับ
ป้า ไม่ใช่ป้า นี่แม่
อ๋อ แม่บ้าน นัทฉันไปก่อนนะเดี๋ยวพอดีคนรับใช้พ่อมารับแล้ว
โชคดี
มามาไม่ใช่คนรับใช้จ้ะคือแม่ มารดามามิ มาดา
อ๋อ แม่ นัทฉันไปแล้วแหละแม่ฉันมารับแล้ว
กลับแล้วลูกไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อนายอ่ะเคยบอกว่าแม่นายตายไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็แม่ใหม่ไง เอแต่ว่า พ่อฉันเคยบอกว่าหน้าตาแม่ใหม่ฉันน่ะเหมือนแองเจลิน่าว่ะ
นี่มันแองเจลิน่าที่ไหนอย่างเงี้ยมันลีน่าจุงชัดๆแบบนี้มันมั่วแน่
กระซิบอะไรกันอยู่จ๊ะ กลับบ้านเถอะลูก
เฮ้ยเดี๋ยว ป้าไม่ใช่แม่ผมอ่ะป้าเป็นใคร
นี่ จำแม่ไม่ได้เหรอ
พ่อบอกว่าแม่ผมตายไปนานแล้วอ่ะ
พ่อแกสิตายแม่ยังไม่ตาย
นี่ ด่าพ่อผมเหรอ
พ่อเธอสิด่าแม่นี่ไงแม่ยังไม่ตายเลยเห็นไหมโอ้ไปไปกับเธอลูกไป
แม่เหรอ
หยุดนะ จะพาป๊อดไปไหนเนี่ย
พ่อ ป้าคนเนี้ยอยู่ดีๆก็มาขี้ตัวบอกว่าเป็นแม่ผม
เออก็แม่แกสิ
อ้าว อ้าว
นี่นะอุตส่าห์ตามหาลูกตั้งนานกว่าจะเจอที่จะมาฉกลูกตัดหน้าอย่างนี้ใช้ไม่ได้
เอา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 คิดว่าคุณตามหาลูกอยู่ได้คนเดียวหรือไง
ใช่
ฉันก็ตามหาลูกได้เหมือนกัน
หาก่อน
ทำไมแม่จะมารับลูกกลับบ้านมันผิดตรงไหนไปลูกกลับบ้านลูก
เออใจเย็นๆก่อนนะครับไหนๆก็มาเจอหน้ากันพร้อมแล้วเนี่ย ใครจะมารับก่อนอ่ะหรือว่ามารับทีหลังอ่ะมันก็ไม่สำคัญหรอกนะครับ ยังไงก็อยู่บ้านเดียวกัน
ใครว่าอยู่บ้านเดียวกัน มา
มานี่
จุ๋มจิ๋มมาอยู่กับแม่
มานี่
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้แขนจะหลุดแล้ว
เห็นไหมแขนลูกจะหลุดอยู่แล้วคุณจะดึงมาทำไม
คุณนั่นแหละแขนลูกจะหลุดแล้วดึงอยู่ได้
เอ้ยพอเถอะครับป๊อเจ็บจะแย่อยู่แล้วถ้าจะดึงอ่ะดึงผมแทนก็ได้
ไม่ตลก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะทำให้พ่อกับแม่เนี่ย หันหน้าเข้าหากันเอง
ทำยังไง
ทำอย่างนี้ไง
อยู่ไหนลูก
โอ้ย
ไหนๆก็ประสานงานกันแล้วก็ถือโอกาสคุยให้รู้เรื่องเลยแล้วกันนะครับว่าจะเอายังไงอ่ะ
เห็นไหมจุ๋มจิ๋มงอนแล้วเพราะคุณนั่นแหละ
นี่บอกให้เรียกว่าป๊อตนี่ถ้าคุณไม่มานะป่านนี้ป๊อตไปนอนเล่นกับพ่อที่บ้านแล้ว
บ้านคุณเหรอบ้านที่มีนางแองเจลิน่าแฟนใหม่ของคุณน่ะเหรอมันได้เฉดหัวลูกจากบ้านนะสิ
เนี่ยแล้วใครจะเป็นเหมือนพ่อนักกล้ามแฟนใหม่ของคุณล่ะจำได้ไหมตอนที่มันขว้างดัมเบลใส่หัวป๊อตอ่ะ
เขาล้อเล่น
ล้อเล่นโอ้ ถามป๊อตดูก็ได้ป๊อต
ป๊อต
เฮ้ย ป๊อตป๊อตไปไหน
ป๊อตไม่อยู่แล้วครับ
ฮะ ไปไหนอะแล้วไปตั้งแต่เมื่อไหร่ป๊อต
ก็คุณน่ะเถียงอยู่กับผมคุณหันหน้าไปทางลูกลูกไปไหนคุณก็ต้องเห็นสิ
เห็นได้ยังไงเล่าก็ฉันก็เถียงอยู่กับคุณนั่นแหละ
คุณจะมาเถียงผมทำไมไม่รู้จักเหนื่อยหรือไงเนี่ย
คิดดีแล้วเหรอป๊อตที่หนีพ่อแม่มาแบบเนี้ย
ฉันก็แค่ไม่ชอบอ่ะที่เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันอ่ะแค่เห็นภาพเมื่อกี้นี้เนี่ยนะความทรงจำฉันก็กลับมาหมดเลย ทะเลาะกันอยู่นั่นน่ะ เหมือนเมื่อก่อนไม่มีผิด
ปัญหานี้เนี่ยนะมันอยู่ที่พ่อกับแม่ของป๊อดเราต้องมาหาทางทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะกลับมาคืนดีกันให้ได้
โอ้โหถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยนะให้ลิงออกลูกเป็นยีราฟอย่างง่ายๆซะกว่า
ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยนี่ครับ
ให้ลิงตัวผู้ผสมกับยีราฟตัวเมียใช่ไหม
ผมหมายถึง เรื่องพ่อกับแม่ของพี่ป๊อดนะครับ
อ๋อ
อ้าวแล้วทำยังไงนายท่าน
แผนเนี้ยเขาเรียกว่าแผนกาวประสานใจโดยใช้ซอสมะเขือเทศครับ
แล้วซอสมะเขือเทศเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
เปลี่ยนท่าครับเปลี่ยนท่า
ครับอีก
หัวใจหัวใจครับ สองสาม
อุ้ยตายยังโพสท่าเก่งเหมือนเดิมนะลูก
ดูพี่ป๊อเนี่ยจะมีความสุขขึ้นนะครับตรงข้ามกับพี่หลังแล้วก็พี่ป๋องอีก
ไปทำอะไรกันมา
สภาพมัน
ดีใจจังเลยครับแล้วคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนกันล่ะครับ
ไปโฮมสเตย์ของพ่อหลังกันไหมครับ อ้าวทำไมอ่ะพ่อป๋องไปแล้วไม่สนุกเหรอนายพันแต่พ่อแม่เขาจะไปกันแค่สองคนงั้นผมไปด้วยครับ
งั้น สวัสดีครับไปแล้วครับ
เพื่อนนัทเนี่ยนะมีนัดพาสาวไปกินข้าว
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าน้องนัทแล้วก็น้องป๊อตเนี่ยมีนัดทานข้าวกับสาวๆทั้งคู่เลยเหรอ
ขอให้นายโชคดีกับน้องน้ำพริกก็แล้วกัน
ขอให้นายโชคดีกับน้องชะเอมก็แล้วกัน
ต้องทำแบบประเมินผลด้วยเหรอคะ
หมายความว่าที่พี่ป๊อตชวนชะเอมออกมากินข้าวเนี่ยก็เพื่อแข่งกับพี่นัทเหรอคะ
พี่นัทพี่ป๊อต